เมตตาทานการให้ที่มีผลนะคะเป็นความสุขอย่างยิ่งทั้งต่อผู้รับและผู้ให้นะคะวันนี้ทีมข่าวของท่านดรพงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็ได้มาอยู่ที่มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรักบ้านโนนทันตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณครูเทวาตั้งวานิชกพงศ์ภรรยาของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ค่ะซึ่งท่านได้มีจิตเมตตาพาคณะของท่านมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กๆผู้ด้อยโอกาสที่นี่รวมถึงการช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษาและการบริจาคสิ่งของนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้ได้ที่ถนนโพธิสารซอยโพธิสารสิบห้าบ้านโนนทันหมู่สามตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือจะสามารถโทรมาสอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง สี่ แปด แปด ค่ะทุกๆการช่วยเหลือของท่านจะช่วยให้เด็กๆผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ หลีกพ้นจากวงจรที่เลวร้ายที่จะนำไปสู่ การใช้แรงงานเด็กเด็กถูกทอดทิ้งเด็กเร่ร่อนและการถูกทารุณกรรมทั้งทางร่างกายและจิตใจนะคะมูลนิธิช่วยเหลือเด็ก บ้านลูกรักแห่งนี้นะคะจึงมีบทบาทที่สำคัญที่จะช่วยคุ้มครองป้องกันแก้ไขฟื้นฟูและให้การพัฒนาการศึกษาแก่เด็กๆที่นี่เด็กๆที่จะเติบโตเป็นเยาวชนและเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพในอนาคต การช่วยเหลือของทุกคนจะช่วยให้พวกเขาสามารถช่วยเหลือตนเองและอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้รางวัลความดีของหนูๆว่าเลี้ยงอาหารกลางวันโดยไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวผลไม้ก็มีมา สีดา สีดา สีดาภาษาภาษากลางว่ายังไงคะ ฝรั่งนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะมีน้ำหวานให้ทานด้วยนะคะมีน้ำอัดลมแล้วก็มีน้ำให้นักเรียน ทานด้วยนะคะเวลาทานอาหารกลางวันนี้จะเป็นยังไง เด็กๆมีมีถาดไหมมีถาดอยู่ไหมคะ ถาดมีจานนะคะ
ก็ ถือว่าเป็นโอกาสครั้งแรกที่พ่อได้มาเยี่ยมพวกเรา นะครับก็ได้ยินแต่ข่าวครูหน่อยไป ส่ง สารไปถึงอบจขอนแก่นบอกว่าอยากให้มาช่วยสนับสนุนนะครับศูนย์ของเรานะครับก็ได้อนุมัติงบประมาณมาช่วยหลายอย่างนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่เทวา ตั้งวานิชกพงศ์นามสกุลเหมือนกัน นามส คนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้กำลังกำลังใจลูกๆว่าพวกเรานั้นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีหลายคนนะที่คอยที่จะให้การสนับสนุนพวกเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คืออยากฝากลูกๆว่าให้คิดดี ทำดีพูดดีเป็นเด็กดีของ คุณแม่ นะครับคุณแม่หน่อยคุณแม่เทวาเป็นคนดีของสังคมนะครับตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ดีอยู่ในกรอบในศีลธรรมอันดีงาม คาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับที่มีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็เป็นคนดีก็จะเป็นคนดีในสังคมมีอาชีพมีหน้าที่การงานที่มีความมั่นคงก็ขอให้พวกเราตั้งใจขอให้พวกเราประสบแต่โชคดีทุกประการสิ่งที่ขอมาเดี๋ยวคุณแม่เขาจะไปจัดการให้ อาหารไก่ใช่ไหมกับอะไร อย่างเดียว อาหารไก่อาหารปลาโอเค ได้ได้เดี๋ยวจะไปซื้อให้นะขอให้ลูกทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญอนาคตก้าวไกลทุกคนครับสวัสดีครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่เจ้าวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อน
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วค่ะก็ตั้งจิตอธิษฐาน เวลาเชิญทานข้าวเชิญคุณลุงคุณป้าก่อนแล้วก็ เพราะว่าอยู่ตรงนั้น น้องไม้ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะประนมมือตั้งจิตอธิษฐานพร้อมแล้วประนมมือสวยงามพร้อมแล้วทำยังไงลูกพี่จิ๋วพร้อมแล้วทำยังไง
สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู
อ้าว นี่
คุณป้ายังสมทบเงินอีกตั้งเยอะเลยเนี่ยคุณป้าสมทบเงินอีกจำนวน ห้าพัน บาททุกคนปรบมือดังๆด้วยค่ะ พูดดังๆ
เดี๋ยวพวกที่ได้โบนัสมาช่วยกันออก โบนัสคุณละหลายบาท โบโบนัสเวลาตั้งมา
พูดดังๆพูดดังๆเดี๋ยวป้าไม่ได้ยิน
ร่วมทำนายกก็มาเงี้ย สร้างแคมทอง สร้าง ทำเอ่อเปิดผ้าป่าการศึกษา สร้างศาลาพัก
เรายังติดมืออยู่เลย
แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้อาหารปลาเดี๋ยวเอามา
อาหารปลาอาหารไก่
อาหารปลาเดี๋ยวมาให้
ได้บุญทุกคน
เขาจะอวยพรค่ะ เขาจะอวยพร
นะ คือเราคือเราเราบริจาคอย่างเงี้ยเราจะได้บุญเราไม่ได้เก่ง
ทั้งหมด
ไป ไปเถอะไปเถอะไปกินเถอะ
เด็กๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
นายกนายกมีวาสนาอะไรไปกินทั้งหาง กินแต่ข้างถนน ปั๊มน้ำมันไม่ไม่ไม่ ข้างถนนปั๊มน้ำมัน
ไปเลี้ยงสองคน
เป็นพยานกันมีพยานเยอะแยะ
พวกใครก็แจกไม่ได้ไหน ไปไปไป
เอาเดี๋ยวให้
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะสำหรับท่านผู้มีจิตเมตตาและอยากจะทำบุญเนื่องในวันโอกาสสำคัญต่างๆของท่านนะคะ ดิฉันขอเชิญชวนให้ท่านมาร่วมกันทำบุญช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาส ได้ที่นี่มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรัก บ้านนนทันตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ท่านสามารถช่วยเหลือเด็กๆ ผู้ด้อยโอกาสพวกนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก การสนับสนุนทางการศึกษา การบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาต่างๆ ท่านสามารถเดินทางมาได้เลยที่นี่มูลนิธิช่วยเหลือเด็กบ้านลูกรักค่ะ
โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาว ก็หนาว